สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ก็ช่องยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินซั้วข้าวปุ้นแบบตามมีตามเกิด มีหยังกะใส่ มีหยังกะใส่ วัสดุอุปกรณ์ก็มี อันนี้วัตถุดิบข้าวปุ้น ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้น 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 พริกขั่ว น้ำปลาแดก ชูรส น้ำตาลหน่อยนึง ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็มีสะระแหน่ มีผักส่ำนี้ครับ มีผักส่ำนี้ จักสิแซ่บบ่แซ่บ มาเริ่มกันเลย เอาข้าวปุ้นลงน้ำครับ ซาวน้ำจักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันแข็ง มันสิแข็งจักหน่อย ครับ มาเบิ่ง ยับเข้ามาอีกเลย ยับเข้ามา ครับนี่ ล้างมือแล้วเด้อ เฮาเฮ็ดให้มันแบบแตกเส้นจักหน่อย เฮ็ดให้มันเป็นน้ำสักหน่อย ครับ ปกติก็สิมีพวกผักลวกครับ ผักลวก พวกหมากถั่ว แต่ว่าอันนี้เฮาบ่มี เฮากะตามมีตามเกิด อยู่นาครับ อยู่ไฮ่อยู่นา กะสิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะ พริกขั่ว ยับเข้ามาอีกครับ ยับเข้ามาอีก ยับเข้ามา พริกขั่ว พริกขั่ว ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย พริกขั่ว ชูรส ผู้ใดมักนัวก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักนัวก็ใส่น้อย ใส่บ่หลายครับ ใส่เลย คันอยากแซ่บก็ต้องใส่หลายๆ แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง ตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยนครับ ปกติเฮาสิมี
สวัสดีครับ
หมากถั่ว หมากถั่ว ผักชี แต่นี่เฮามาอยู่นา เฮาก็เลยบ่มีอุปกรณ์อิหยังหลายครับ เฮาก็เลยเฮ็ดไปตามวัตถุดิบที่มี อันนี้ผงปรุงรสจักหน่อย ครับ มันสิแซ่บ เริ่มบ่มีน้ำมาได้ เพราะว่าน้ำเฮาเริ่มดูด ข้าวปุ้นเฮาเริ่มดูดน้ำไปแล้ว แล้วก็น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่วบ่ ข้าวคั่วก็ต้องใส่นิดนึง อันนี้น้ำปลาร้าใส่เลย 3 ช้อน มันสิบ่นัว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงครับ ใส่น้ำปลานิดนึง อึ๊บ ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย กระปุกข้าวคั่วกับแบบหน้าๆ อีหลีเด้อครับเด้อ ข้าวคั่วใส่ลงไปเลย หมดเลย เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ตามมีตามเกิด บ่ได้หรูหราวิสมาหราอีหยังดอก มีหยังก็กินไปแต่ช่วงนี้ เฮาก็เก็บกินแล้วเฮาก็เก็บ เฮาก็เก็บเขา อันนี้มันเหลือหน่อยนึงครับ ใส่ให้มันหมดเลย แล้วก็สิไปถิ่ม แล้วเฮาก็สิเอาผักลงครับ สะระแหน่ เฮาก็ฉีกๆ จั่งซี้ ฉีกจั่งซี้เพิ่มความหอม คันได้ผักชีกับถั่วลงนี่แบบสุดยอดเลย ชีวิตท่งไฮ่ท่งนาก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ บ่ได้หรูหราอีหยังดอก แล้วเฮาก็คลุกเคล้า ยับเข้ามา ขยับเข้ามา นี่คลุกเคล้า ไปแล้ว ปิดแล้ว ปิดไปแล้ว เดี๋ยว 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 บ่ถนัด เอาตะเกียบ น้ำลายไหลแล้ว เนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้า คลุกเคล้า อาหารว่าง อาหารว่างครับนี่ เอาซิมได้ป่ะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตซิมเด้อ ขออนุญาตซิมก่อน สิแซ่บบ่ โอ้ ขออนุญาตซิม ซิม มันยังจางอยู่นะทีม ขอใส่เกลือจักหน่อยนะครับ หรือมันจาง แต่ว่าแซ่บ แซ่บอะครับ ปลาแดกจักหน่อย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว นะครับ เบิ่ง เบิ่ง กำลังคน เหล่อำซาม โอ้ มันมีบักนาวเนาะ เดี๋ยว หาบักนาวแป๊บนึง หาบักนาวก่อนแป๊บนึง เหลือพอดีหนึ่งลูก เดี๋ยวบักนาวหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเฝ้าหามีดก่อน
ย่างไปอยู่ต้นมันในกล่อง
เอ้ย
เดี๋ยวบักนาวก่อน มันย่างไปอยู่ต้น
บักนาวครับ บักนาว เนี่ย เฮาใส่หมากนาวแล้วครับ ใส่หมากนาวไปแล้วสองเปียง เฮาใส่อีกแล้วครับเด้อ ใส่อีกครับ ใส่อีก เบิ่ง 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 ใส่หมากนาวครับ อันนี้ตัดความเปรี้ยว เอาลูกนี้ครับ แล้วก็คนครับ คน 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 ซูมขึ้นมาครับ ซูมขึ้นมา นี่ครับนี่ มา มา มาครับ มา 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 มาครับ มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง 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 นั่น นี่ครับ คลุกเข้า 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 ครับ ครับ แล้วแล้วเด้อครับเด้อ แล้วแล้ว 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 พอเตรียมกินครับ เตรียมกิน เตรียมกิน ครับ เสร็จแล้วครับ ซั้วข้าวปุ้นครับ จั่งใดผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยอดรักหมอลำพาทำเลยนะครับเด้อ เป็นอาหารอีสานบ้านๆ ของเฮา เฮ็ดกินเล่น เฮ็ดกินเล่นครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับเด้อ ซิมมันก่อน ซิมมันก่อน บ๊ายบาย